นั่งสองหน้าไปเลย เอาเรียงกล้องไปนู้นครับท่านธีรเดช
เรื่องแรกไม่เท่าไหร่มันไม่ยากเท่าไหร่
ไม่ยากเท่าไหร่
เดี๋ยวอาจารย์บอก
เดี๋ยวอาจารย์
บอกเลยอาจารย์
ตั้งใจฟังดี
ไปเลย
ส่วนอินทรีย์สังวรย่อมบริสุทธิ์แก่ภิกษุผู้มีปกติเห็นอาทีนพ และเห็นอาทีนพ และอานิสงส์
อาทีนพคืออะไร
โทษครับ
นั่นแหละจะไปอาทีนพทำไม ก็โทษแปลโทษไปเลย
ย่อมบริสุทธิ์แก่ภิกษุผู้มีปกติเห็นโทษในอสังวรและ
ในสังวรและอสังวร
ในสังวรและอสังวร ก็ ภิกษุนั้น เห็นโทษ
ไม่ใช่โทษดู มีอานิสงส์ก่อนนะ
เห็นอานิสงส์โดยเกษมและ โทษ โดยภัย ย่อมบริบูรณ์
ไม่ใช่
ศึกษาดี
ไม่อะไรมันเป็นอะไรวะมันเป็นอะไรวาจกอะ จะมันเป็นอะไรให้บริบูรณ์นะ
ย่อมบำเพ็ญ อินทรีย์สังวรนั้น
อืม
ให้บริบูรณ์ คือ ศึกษา ดีแล้วศึกษาดี
อืม
ก็โทษและ อานิสงส์ พระผู้มีพระภาคเจ้า ตรัส แล้วใน ปฐมสังคยสูตรในสลายตนะวรรคอย่างนี้ว่า ภิกษุทั้งหลาย ผัสสายตนะ หกเหล่านี้ อันภิกษุไม่ฝึกไม่คุ้มครองไม่รักษา ไม่สำรวมแล้ว ย่อมนำมาซึ่งทุกข์ ผัสสายตนะหกเป็นไฉน ภิกษุทั้งหลาย ผัสสายตนะคือจักษุ อันภิกษุไม่ฝึกไม่คุ้มครองไม่รักษาไม่สำรวม ย่อมนำมาซึ่งทุกข์ อันยิ่ง ภิกษุทั้งหลายผัสสายตนะ คือ โสตะ อันภิกษุ
ละแปลละไปเลย
ละ ภิกษุทั้งหลายผัสสายตนะคือฆานะ ละ ภิกษุทั้งหลาย ผัสสายตนะคือชิวหาละ ภิกษุทั้งหลายผัสสายตนะคือกายละ ภิกษุทั้งหลายผัสสายตนะคือใจ อันภิกษุไม่ฝึกละ ย่อมนำมาซึ่งความทุกข์ อันยิ่งมาให้ ภิกษุทั้งหลายผัสสายตนะหกเหล่านี้แล อันภิกษุไม่ฝึก ละ ย่อมนำมาซึ่งทุกข์อันยิ่ง ภิกษุทั้งหลายผัสสายตนะหกเหล่านี้ อันภิกษุ
แลดิไปโคแปลโคด้วย
ภิกษุทั้งหลายผัสสายตนะหกเหล่านี้แล อันภิกษุ ฝึกดีแล้วคุ้มครองดีแล้วรักษาดีแล้วสำรวมดีแล้วย่อมนำมาซึ่งสุขอันยิ่ง ผัสสายตนะหกเป็นไฉน ภิกษุทั้งหลายผัสสายตนะคือจักษุอันภิกษุฝึกดีแล้วคุ้มครองดีแล้วรักษาดีแล้ว สำรวมดีแล้ว ย่อมนำมาซึ่งสุขอันยิ่ง ละ ภิกษุทั้งหลายผัสสายตนะคือใจ อันภิกษุฝึกดีแล้วละ ย่อมนำมาซึ่งสุขอันยิ่ง ภิกษุทั้งหลายผัสสายตนะหกเหล่านี้แล อันภิกษุฝึกดีแล้ว ละ ย่อมนำมาซึ่งสุขอันยิ่ง ผัสสายตนะทั้งหลาย อธิบายว่าที่เป็นที่เกิดขึ้นแห่งสัมผัสทั้งหลายมีจักขุสัมผัสเป็นต้น คือ อายตนะภายในทั้งหลายมีจักษุเป็นต้น ชื่อว่าผัสสายตนะ ในสลายตนะวรรคนั้น
ในพระสูตรนั้น หรือในปฐมสังคายสูตรนั้น
ในปฐมสังคายสูตรนั้น บทว่าอทันตาแปลว่า ไม่ฝึกแล้ว บทว่าอสังวุตาแปลว่าไม่ปิดแล้ว บทว่าทุกขาทิวาหา ได้แก่ ย่อมนำมาซึ่งสุขอันยิ่งต่างโดย ย่อมนำมาซึ่งทุกข์อันยิ่งต่างโดยทุกข์ของสัตว์นรกเป็นต้น บาลีว่า ทุกขาทิ วาวหา ดังนี้ก็มี ในเรื่องนั่นก็เหมือนกัน
ไม่มีไหนในมาจากไหนไม่มีคำว่าในเลย
เรื่อง
มีแต่เอสะเอวะอัตโถ
เรื่องนั้นก็เหมือนกัน
เรื่องมาจากไหนอัตโถแปลว่าเรื่องได้ไง ความก็อย่างนี้เหมือนกัน
ความก็อย่างนี้เหมือนกัน บทว่าสุขาทิวาหา ได้แก่ ย่อมนำมาซึ่งสุขอันยิ่งต่างโดยสุขเกิดแต่ฌาน มรรคและผลเป็นต้น ก็ในอาทิตตปริยายสูตร ในสลายตนวรรค นั้นนั่นแหละ พระผู้มีพระภาคเจ้าตรัส โทษอย่างนี้ว่า ภิกษุทั้งหลาย จักขุนสี อันภิกษุ
สัมปริทัง ทะลวงแล้ว
อันภิกษุทะลวงแล้วด้วย หลาวเหล็ก ที่ไฟไหม้
ที่ร้อนตัตรายะที่ร้อน
ที่ร้อน ลุกโชนรุ่งโรจน์โชติช่วงยังประเสริฐ การถือนิมิตโดยอนุพยัญชนะ ในรูปอันจะพึงรู้แจ้งด้วยจักษุไม่ประเสริฐเลย
ไม่แปลตเววะ
ไม่ประเสริฐ
เตสุเอวะเหล่านั้นนั่นเอง
เหล่านั้นนั่นเอง ภิกษุทั้งหลาย วิญญาณ กำหนัดด้วย ความยินดีนิมิตก็ดี กำหนัดด้วยอนุพยัญชนะ กำหนัดด้วยความยินดีอนุพยัญชนะก็ดี เมื่อ ตั้งอยู่ พึงตั้งอยู่ได้ หากว่า ภิกษุพึงกระทำ กาละในสมัยนั้นไซร้ ข้อที่เธอพึงถึงคติ อย่างใดอย่างหนึ่งบรรดาคติสองอย่างนั้น คือ นรกหรือกำเนิดสัตว์เดรัจฉาน
นั่นไม่ใช่ฐานะที่จะมีได้
ย่อมเป็นฐานะที่จะมีได้
ไม่ใช่ย่อมเป็น นั่นไม่ใช่ฐานะที่จะมีได้
นั่นไม่ใช่ฐานะที่จะมีได้
เขาแปลประโยคยะก่อนแล้วค่อยมาประโยคตา ต่อเลย
ภิกษุทั้งหลายเราเห็นโทษนี้แลจึงกล่าวอย่างนี้ ภิกษุทั้งหลายโสตินทรีย์ อันภิกษุ หย่อน ด้วย ขอเหล็กอันคม ลุกโชนรุ่งโรจน์โชติช่วงยังประเสริฐละ ภิกษุทั้งหลาย คานินทรีย์ อันภิกษุ ควาน ด้วยมีดตัดเล็บอันคม ลุกโชนรุ่งโรจน์โชติช่วงยังประเสริฐ ภิกษุทั้งหลาย ชีวหินทรีย์อันภิกษุ แทง ด้วย มีดโกนอันคม ลุกโชนรุ่งโรจน์โชติช่วงยังประเสริฐละ ภิกษุทั้งหลาย กายินทรีย์อันภิกษุแทงด้วยหอกอันคม ลุกโชนรุ่งโรจน์โชติช่วงยังประเสริฐ การถือนิมิต ด้วยอนุพยัญชนะ ในโผฏฐัพพะทั้งหลายอันจะพึง รู้แจ้งด้วยกาย ไม่ประเสริฐเลยใน ที่นั้นนั่นแหละ
ไม่ใช่ไออัตเววะเป็นวิเศษณะของกายวิญเยสูจะไปในที่นั้นนั้นได้ไง
อ๋อ นะ
หรือว่าเลย
ภิกษุทั้งหลาย วิญญาณ กำหนัดด้วยความยินดีนิมิต ก็ดี กำหนัด ด้วยความยินดี อนุพยัญชนะก็ดี ละ เราเห็นโทษจึงกล่าวอย่างนี้ ภิกษุทั้งหลาย ความเป็นผู้หลับยังประเสริฐ ก็ ภิกษุทั้งหลายก็ เรา จะกล่าวความเป็นผู้หลับแล ว่าเป็นหมัน สำหรับผู้มีชีวิต เราจะกล่าวความเป็นผู้หลับ ว่าไม่มีผล สำหรับผู้มีชีวิต เราจะกล่าวความหลับ ความเป็นผู้หลับ ว่าหลงใหลสำหรับ ผู้มีชีวิต ภิกษุ ถึง อำนาจแห่งวิตก เห็นปานใดพึงทำลายสงฆ์ ภิกษุ พึงตรึก วิตก พึงตรึก วิตกทั้งหลายเห็นปานนั้น นั่นแหละ ภิกษุทั้งหลาย เราเห็นโทษนี้แล จึงกล่าวอย่างนี้ บรรดาบทเหล่านั้น
เปิดเข้าไปก่อน ข้างหลังอ่ะ ฎีกาข้างหลังนี่
ฎีกาแห่งวิสุทธิมรรค
ฎีกาปกรณ์วิเศษชื่อว่าวิสุทธิมรรค
ฎีกาปกรณ์พิเศษชื่อว่าวิสุทธิมรรค บรรดาบทเหล่านั้นบทว่าวรังแปลว่าประเสริฐ บทว่าตัตตายะ คือ อันไฟเผา แล้ว บทว่าอาทิตตายะ คือ ลุกโชนจำเดิมแต่ต้น บทว่าสัมปชลิตายะ คือ เผาไหม้โดยรอบ บทว่าสัญโชติภูตายะ คือ มีเปลวไฟเป็นอันเดียวกัน บทว่าสัมปริมัตถัง คือ อันภิกษุแทง อธิบายว่า ทะลวง
ถูกต้อง อามัตถัง อาภิกษุถูกต้อง
อันภิกษุถูกต้องอธิบายว่าทะลวงทุกอย่าง พึงนำมาเชื่อม
บัณฑิตพึง
บัณฑิตพึง
นำคำว่า
นำ คำว่านะตเววะวรัง มาเชื่อม การถือนิมิต มีสุภนิมิตเป็นต้น ด้วยสามารถ การยัง กิเลสทั้งหลาย ให้ปรากฏเนืองๆ คือด้วยสามารถ ทำให้ปรากฏด้วยการให้เกิดขึ้น ชื่อว่าอนุพยัญชนะโส นิมิตคาโห อีกอย่างหนึ่ง โดยการแยกถืออวัยวะมีมือและเท้าเป็นต้น ชื่อว่าอนุพยัญชนะโส การถือนิมิต การถือสุภนิมิต ใน รูปารมณ์ทั้งหลาย มีสตรีและบุรุษเป็นต้น
มีรูป
ชื่อ
หญิงและสตรีเป็นต้น
มีรูป
หญิงและบุรุษเป็นต้น
หญิงและบุรุษเป็นต้น ชื่อว่านิมิตคาโห
พอ
สาธุ